ผู้หญิงเพื่อไม่ต้องฝึกฝนคู่กับสามีที่ไร้ประโยชน์ ทุกคืนต้องดื่มน้ำเย็นหนึ่งแก้ว เพื่อควบคุมความปรารถนาของตัวเอง ฉันทนไม่ไหวแล้ว จนกระทั่งวันนี้บังเอิญเห็นสามีไม่นอนในเวลากลางคืนกำลังฝึกฝนศิลปะการควบคุมดาบในห้องนั่งเล่น ผู้หญิงนั้นถึงได้ตระหนักว่า สามีที่เธอได้มาอย่างง่ายดายนี้ไม่ธรรมดาเลย เพื่อที่จะเข้าใจถึงรายละเอียดของสามีอย่างละเอียด ผู้หญิงแกล้งทำเป็นยื่นน้ำมาหน้าสามี ทำไมคุณยังไม่นอน หรือว่าไม่ชินกับการนอนโซฟา ฉันกำลังศึกษาวิทยาศาสตร์อยู่นะ ไม่ต้องสนใจฉัน คุณไปนอนเถอะ ผู้หญิงคิดในใจว่าคุณเป็นพระเณรแล้วยังศึกษาวิทยาศาสตร์ได้ พูดออกไปแล้วรู้สึกขำ เห็นว่าสามีไม่เข้าใจความหมายของเธอ แล้วนึกถึงตอนที่สามีเสี่ยงชีวิต เพื่อปกป้องเธอ ผู้หญิงรู้สึกอายและละอายใจในทันที ดังนั้นหลังจากดื่มเหล้าขาว 80 องศาหนึ่งคำ ผู้หญิงก็ในที่สุดก็สะกดกำลังใจได้ ให้สามีที่รักมานอนห้องฉันเอง ฉันทนไม่ไหวแล้ว เฉินซานเหอ ทำไม มาทางนี้
小伙。
หนุ่มน้อยหน้างงเข้ามาในห้องนอนภรรยา ต้องรู้ว่าก่อนหน้านี้ตัวเองถูกห้ามไม่ให้เข้า มองไปที่ร่างงามบนโซฟา หนุ่มน้อยทันทีที่เห็นก็ตาค้าง ใครจะรู้ว่าคำพูดต่อไปของภรรยาสาวสวยทำให้หนุ่มน้อยปลื้มปิติ กลับมานอนห้อง เซ คุณหยุดฝันไปเถอะ ฉันไม่มีทางนอนพื้นหรอก ฉันไม่ได้ให้คุณนอนพื้น คุณนอนบนเตียงกับฉัน
你想
คุณคิดทบทวนแล้วหรือ ใช่ คิดทบทวนแล้ว
就知。
ก็รู้ว่าหนีไม่พ้นปัญหานี้ มาก็มาเถอะ ฉันนั้นเป็นคนที่มีพลังแห่งความบริสุทธิ์ ถือว่าคุณได้ประโยชน์นะ คุณถอดเสื้อผ้าทำไม นอนหลับไม่ถอดเสื้อผ้าหรือ แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องถอด ถอดจนหมดเลย แล้วคุณชอบใส่เสื้อผ้าหรือ งั้นฉันถอดกางเกง หื่นกามจริงๆ ฉันหมายถึงว่าจะนอนกับคุณ แต่ฉันไม่ได้บอกให้คุณนอนกับฉัน คืนนี้คุณนอนข้างนอก ฉันนอนข้างใน คุณเห็นเส้นนี้ไหม ถ้าคุณกล้าข้ามเส้นนี้ ฉันจะไม่ยอมให้คุณดีได้ ฉันยังคิดว่าคุณเข้าใจแล้วสิ ไม่ใช่ว่าเราตกลงกันแล้ว ห้ามข้ามเส้นหรือ อะ หื่นกาม คุณทำไมถึงข้ามเส้น คุณเป็นคนข้ามเส้นมาหาฉัน ฉันข้ามเส้นไปมีอะไร ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรกับคุณ ถ้าไม่ใช่ฉันใจดี แบ่งเตียงให้คุณครึ่งหนึ่ง เตียงทั้งหมดคือของฉัน ฉันอยากกอดตุ๊กตาผ้าตัวไหนก็ได้ แยกกัน ฮึม สวยไหม สวยมากเลย คุณดูสิ ฉันจะไปอาบน้ำ เธอบอกฉันว่าจะไปอาบน้ำ นั่นเป็นการใบ้ให้ฉัน ไปด้วยกันกับฉัน หรือว่า ให้ฉันรอเธอ ยังด่าฉันว่าเป็นหื่นกามอีก จริงๆนะ ฉันจะไม่เชื่ออีกต่อไป สัญญาใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นแต่ว่ามันชัดเจน ไม่เช่นนั้นฉันจะไม่เริ่มก่อน คุณกำลังทำอะไรอยู่ เล่นบ้านบ้านหรือ ฉันกำลังจัดของ เตรียมหาชิ้นหนึ่ง หยก นี่มันหัวไชเท้าอะไรเนี่ย นี่คือสินค้าพื้นเมืองของภูเขาหลงหู นี่คือสินค้าพื้นเมืองของภูเขาคุนหลุน สมพันปี แค่เพียงเส้นเคราหนึ่งเส้น ก็สามารถช่วยเพิ่มพลังให้คุณได้หนึ่งชั่วอายุคน เมื่อถึงเวลานั้นฉันจะสอนคุณหนึ่งชุด วิธีการฝึกฝน คุณสามารถทดลองใช้ร่วมกันได้ ได้แล้วล่ะ ถ้าเพิ่มพลังได้ง่ายๆแบบนี้ อาจารย์โบราณนั้น พลังของปรมาจารย์ก็จะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างนี้หรอก เชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ นี่มันอะไรกันแน่ นี่คือของขวัญที่ศิษย์ใหญ่ของฉันเซียวเทียนเซ่ให้ฉัน เป็นสัญลักษณ์สูงสุดของวังกิเลน ว่ากันว่าสามารถเรียกใช้พลังของวังกิเลนได้ทั้งหมด ไม่ใช่ฉันพูดนะ แต่นิสัยชอบโม้ของคุณ ควรจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ไม่อย่างนั้นก็จะนำภัยมาสู่ตัวเองจากปากตัวเองเร็วๆนี้ วังกิเลน นั่นเป็นหน่วยงานสูงสุดของราชวงศ์ต้าเซีย อย่างเป็นทางการ เซียวเจ้าเสือนั้น เป็นผู้ที่มีพลังสูงสุดในต้าเซีย ไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถนำมาโม้ได้ง่ายๆ ตอนแรก ฉันคิดว่าเราแต่งงานกันแล้ว ฉันจะหาหยกมาแกะเป็นชุดเครื่องประดับให้คุณ ปกป้องคุณให้ครบถ้วน อ้าวไม่คิดว่า คุณไม่เชื่อฉันขนาดนี้เลยหรือ ฉันไม่ค่อยสนใจแล้ว คุณยังมีฝีมือแกะสลักหยกอีกหรือ ฉันแกะสลักเป็นแผนการ อ้าวช่างมันเถอะ ฉันจะหาแผ่นหยกให้คุณได้มากที่สุด ส่วนอื่นๆ ขึ้นอยู่กับการแสดงออกของคุณ ว่ายายครับ อ๋อ ดีฉันรู้แล้ว ฉันจะไปทันทีเลย ยายเรียกเราไปที่นั่น ครั้งหนึ่ง อ้าวของเก่าของคุณนี่ จัดการมันทีหลังเถอะ คุณออกไปก่อนฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้า พ่อใหญ่ครับ คุณโทรหาฉันมาที่นี่ ทำอะไร ภูเขาและเมฆงดงาม มาแล้วนั่งเถอะ เมื่อวานคุณบอกเราว่า จิงอวินเต๋อคนนี้เป็นสัตว์ชั่ว หลังจากได้ยินข่าวที่เขาทรยศ ยายของคุณได้ขับไล่พ่อลูกครอบครัวจิงออกจากบ้าน ไล่ออกจากบ้านไปแล้ว ยายยังคงมีความกล้าหาญ ถ้าปล่อยให้พ่อลูกทั้งสอง อยู่ต่อในบ้านจิง ก่อนหลังก็จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมา มีความกล้าหาญอะไรเล่า ยายเจอเรื่องยากลำบาก
办的事儿。
จึงเรียกทั้งสองคุณมา คุยกันหน่อย พรุ่งนี้บ้านเจ้าเจ้าจะจัดงานเชิญชวนผู้ลงทุน เลือกหุ้นส่วนร่วมทุนที่จิ้งไห่ ยังส่งบัตรเชิญมาให้บ้านเราด้วย ส่งบัตรเชิญมาแล้ว โอ้มันก็น่าสนใจดีนะ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ มันชัดเจนแล้ว บ้านเจ้าเจ้าต้องการกลืนกินบ้านเรา งานเชิญชวนผู้ลงทุนครั้งนี้ กลัวว่าจะเป็นการเจาะจงเรา งานเลี้ยงฮงเหมินของบ้านเรา คุณหมายความว่าเราไม่ไปหรือ ใช่เราไม่ไป บ้านเจ้าเจ้ามีอำนาจมากจริงๆ แต่บ้านเราตั้งแต่แรก ก็ไม่เคยคิดจะร่วมมือกับพวกเขา ดังนั้น ถ้าเราไม่อยากยุ่งก็หลบเขาไป งานเชิญชวนผู้ลงทุนนี้เราต้องไป คุณรู้หรือไม่ นี่มันชัดเจนว่าเป็นงานเลี้ยงฮงเหมินเลยนะ รู้สิ แต่คุณคิดว่า ไม่ไปแล้วปัญหาจะหมดไปเลยหรือ ซานเหอพูดถูก เจ้าเจ้าส่งบัตรเชิญมาแล้ว ก็ไม่ได้ให้โอกาสเรา ที่จะปฏิเสธได้เลย ไม่ไปก็ต้องไป พรุ่งนี้ผมจะไปเอง ท่านปู่ คุณพักผ่อนอยู่ที่บ้านให้ดีนะ พรุ่งนี้ผมจะไปพบกับบ้านเจ้าเจ้าแทนคุณ เฉินซานเหอรอฉันหน่อย ฉันได้ยินมาว่า ท่านปู่ของบ้านเจ้าเจ้าเจ้าวูจี้กำลังปิดเงียบเพื่อหาทางทะลุทะลวง ใช่แล้ว ถ้าเขาทะลุผ่านขั้นบ่มเพาะได้ ก้าวเข้าสู่ขั้นต้นธรรมชาติ ก็จะมีพลังวิเศษที่สามารถรวบรวมโชคชะตาของมังกร เมื่อถึงเวลานั้น แน่นอนว่าจะกลายเป็นที่ปรึกษาแห่งชาติของแดซีเอีย และยิ่งไปกว่านั้น เจ้ามีอาจารย์ใหญ่มากมายอยู่แล้ว ตระกูลเจ้านี้ จริง ๆ แล้วกำลังจะเป็นที่หนึ่งในโลก ฉันรู้สึกว่าภูเขาและแม่น้ำมีความเป็นศัตรูต่อตระกูลเจ้า มีความเป็นศัตรูมาก เพราะภูเขาและแม่น้ำเป็นศัตรูเพื่อตระกูล เราคือตระกูลเจียง จึงมีความเป็นศัตรูต่อตระกูลเจ้า คุณเข้าใจผิดฉัน ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ฉันคิดว่ามันเป็นเพียงเรา และสถานการณ์ปัจจุบันของเขา นั้นอันตรายมาก แต่จริง ๆ แล้วฉันไม่คิดอย่างนั้น ฉันเห็นด้วยตาตัวเองพลังของภูเขาและแม่น้ำ พลังวิเศษที่ไม่มีขีดจำกัด ฉันเชื่อว่ามีเขาอยู่ แม้แต่ตระกูลเจ้า ก็ไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้ของเขา ดี พรุ่งนี้เราจะไปด้วยกัน ไม่สามารถปล่อยให้ภูเขาและแม่น้ำต้องเผชิญคนเดียว ที่สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน เฉินซานเหอ เฉินซานเหอ คุณรอสักครู่ คุณเพิ่งพูดถึงตระกูลเจ้าเมื่อวาน คำพูดไม่ดี ถ้าพรุ่งนี้ไปงานเชิญชวนผู้ประกอบการ ก็เหมือนกับส่งหัวไปให้เขาเอง คุณไม่ควรทำอะไรอย่างเร่งรีบ เรื่องนี้ต้องคิดให้รอบคอบ ถ้าตระกูลเจ้าจริง ๆ อย่างที่คุณ พูดว่าแข็งแกร่งนัก ถ้าพวกเขาใส่ใจฉันขนาดนี้ ฉันแม้จะหลบอยู่ในบ้าน พวกเขาก็สามารถหาฉันได้ทุกเมื่อ มาที่ประตูเพื่อเอาหัวคน และอีก คุณไม่สามารถมีความเชื่อใจในตัวฉันเลยหรือ สถานการณ์เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ ฉันสามารถรับมือได้ ถ้าคุณยังไม่สบายใจจริง ๆ พรุ่งนี้ก็ไปด้วยกันกับฉัน เมื่อเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้ คุณอย่าทำอะไรอย่างเร่งรีบเด็ดขาด ทำทุกอย่างตามสัญญาณตาของฉัน มองไปมาทำไม ฉันกำลังพูดกับคุณนะ ฉันกำลังดูฮวงจุ้ยอยู่ จริง ๆ ด้วย ไม่ผิดที่เป็น โรงแรมชั้นนำของจิ้งไห่ ฮวงจุ้ยดี เหมาะสำหรับฝังคน งานเชิญชวนลงทุนของกลุ่มเจ้า คุณไม่ใช่จริงๆนะที่คุณเป็นฆาตกรสินะอย่ากังวลฉันเป็นพลเมืองที่ปฏิบัติตามกฎหมายฉันฆ่าแต่สัตว์เดรัจฉานเท่านั้นนั่นก็ดีเราหามุมเล็กๆแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น เฉินซานเหอ นี่เป็นงานเชิญชวนลงทุนของตระกูลเจ้าคุณคนหลอกลวงมีสิทธิ์อะไรมาที่นี่บัตรเชิญทำให้ฉันเข้ามานี่คือบัตรเชิญที่ให้กับตระกูลเจียงคุณเป็น ลูกเขยไร้ประโยชน์ของตระกูลเจียงของขวัญไร้ค่าไม่ใช่คุณคุณมีสิทธิ์อะไรเข้ามารีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ฉันคือสามีของเจียงวันหยุนเข้างานด้วยบัตรเชิญตามกฎคุณมีสิทธิ์อะไรไล่เขาไปแต่คุณล่ะชัดเจนว่าคุณถูกไล่ออกจากตระกูลเจียงแล้วยังกล้าใช้ชื่อตระกูลเจียงเข้างานเจียงหยุนคุณคิดว่าการที่คุณไล่ฉันออกจากตระกูลเจียงทำให้คุณพอใจมากบอกคุณเลยจะมีวันที่คุณต้องร้องไห้ส่วนวิธีที่ฉันเข้ามา บอกพวกเขาตัวตนของฉัน ตอนนี้พี่ชายเทียนอยู่ภายใต้กลุ่มเจ้าเซี่ยวบริษัทใหม่ เป็นประธานบริษัทหยุนเทียนในการประชุมหาพันธมิตรของครอบครัวเจ้าครั้งนี้เขายังเป็นผู้รับผิดชอบการเตรียมการเฉินซานเหอคุณคิดว่าคุณเป็นเพียงแค่คนไร้ค่าที่เข้ามาอาศัยพี่ชายเทียนมีสิทธิ์หรือไม่ให้คุณออกไป ถ้าคุณอยากอยู่ที่นี่เพื่อดูโลกกว้างก็ไม่ใช่เรื่องไม่ได้ ถ้างั้น คุยลงแล้วกินผลไม้นี้ให้ฉัน ฉันจะให้คุณอยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าหน้าบวมของคุณหายแล้วความทรงจำก็หายไป เฉินซานเหอเมื่อวันคนของตระกูลเจ้าไม่ได้มาคุณตีฉันวันนี้คนของตระกูลเจ้ามาแล้วคุณยังตีฉันอีกคนของตระกูลเจ้าไม่ใช่มาฟรีๆหรือไงรองประธานวังที่นี่มีคนก่อเรื่องคุณรีบนำคนมาที่นี่เลย เรามาที่นี่เพราะได้รับเชิญอย่ามาหาเรื่องเมื่อไม่มีเรื่องเฉินซานเหอวันนี้ฉันจะทำให้คุณตายโดยไม่มีที่ฝังถอยก้าวหนึ่งทะเลกว้างฟ้าก็สูงเราไม่จำเป็นต้องปะทะกับเขาอย่างเข้มข้นในโลกนี้ยังไม่มีใครทำให้ฉันถอยก้าวได้อย่าห่วงมีฉันอยู่นี่ฟ้ายังไม่ถล่มคุณ ประธานเจียงเกิดอะไรขึ้น ประธานวัง คนนี้แหละที่ก่อเรื่องที่นี่เขายังตีฉันอีกประธานวังคุณรีบฆ่าเขาเสียคุณเป็นคนของตระกูลเจ้าไม่ผิด ข้าคือคนของตระกูลเจ้าพันธมิตรที่ซื่อสัตย์และยังเป็นรองประธานสมาคมเทียนหลงโรงแรมนี้ก็คืออยู่ภายใต้การคุ้มครองของสมาคมเทียนหลงของฉันหนุ่มน้อยคุณรู้หรือไม่ว่าการก่อเรื่องที่นี่ก็เหมือนกับการหาตายรองประธานวังคุณอย่าทำอะไรเลยเถอะครั้งที่แล้วประธานหลงของคุณเขายังให้นำบัตรกับสามีฉันเลยนะแค่เป็นลูกเขยที่ไม่มีค่ามีสิทธิ์อะไรได้นำบัตรของประธานสมาคมของเรามาสิ ทำให้มือเท้าของเขาพิการเลยโยนออกไปใช่ ฉันมาหาครอบครัวเจ้าเพื่อมาคิดค่าเสียหายดูที่ความรู้จักที่จะทำตัวของหลงโหวเจียง ฉันจะให้โอกาสเธอหายไป ดั้งเดิมเป็นนักศิลปะการต่อสู้โบราณนี่เองฉันบอกแล้วว่าทำไมเขาถึงได้หยิ่งยโสการกระทำที่ถูกต้องงั้นวันนี้ฉันจะทำลายเธอด้วยมือของฉันเอง ให้เธอรู้ว่าอะไรคือการที่ไม่สามารถดูถูกสมาคมเทียนหลงได้ หยุดมือ อย่างไรคุณต้องการที่จะเพื่อลูกเขยคนนี้ต่อต้านสมาคมเทียนหลงของเราหรือไม่รองประธานหวังภูเขาและแม่น้ำเป็นลูกเขยของครอบครัวเราจิ๋วไม่ใช่ลูกเขยที่ไม่มีค่างั้นฉันไม่สนใจหรอกวันนี้เขาได้ทำผิดกับสมาคมเทียนหลงฉันจะต้องสั่งสอนเขา เรียกคนเข้ามา วังชีเหนียนครอบครัวของฉันจิ๋วก็ไม่ใช่ของง่ายๆที่จะจัดการลูกพลับที่นิ่มคุณอย่าทำเกินไปนะฮึม งั้นวันนี้ฉันก็จะทำเกินไปให้เธอดูสักหน่อยฉันมั่นใจในตัวเด็กคนนี้แม้แต่พระเยซูก็ไม่สามารถรั้งเขาไว้ได้ฉันพูดแล้วถ้าคำพูดนี้เป็นของหลงโชเฉิงฉันอาจจะระวังตัว แต่คุณแค่รองประธาน ไม่มีสิทธิ์ที่จะอวดดีอย่างนี้คุณผู้ชายแก่เจียงหวานหอแก่ไม่ตายคุณกล้าต่อว่ารองประธานหวังด้วยคำพูดไม่เหมาะสมบอกคุณให้ระวังวันนี้ฉันจะทำให้คุณพิการไปเลยคุณสัตว์ชั่วคุณไม่เคารพผู้ให้กำเนิดฉันคือปู่ของคุณคุณคือปู่ของฉันทำไมคุณยังอยากจะตีฉันอีกเหรอฉันบอกคุณนะตอนนี้ฉันเป็นคนของเจ้าเออเสี่ยว ถ้าคุณแตะขนฉันสักเส้นฉันจะทำให้เถ้ากระดูกของคุณกระจัดกระจาย คุณสัตว์ที่ไม่มีความกตัญญู รีบตีตายพวกเขาให้ฉัน ดีมากครอบครัวเจียงกลับไปช่วยเฉินซานเหอมาต่อต้านสมาคมเทียนหลงของเรา ไปตายกับเขาเถอะ หลงโชเฉิงต่อหน้าฉัน ก็ไม่กล้าตะโกนหรือทำร้ายแค่คุณต่อหน้าฉันยังกล้าทำตัวเกินเลยใครกำลังตะโกนอยู่ที่นี่นะ หวังชี่เหนียนคุณนอนกับพื้นทำไม ประธาน ประธานโอ้ยประธานคุณดูสิฉันโดนตี มีคนอยากมาขัดแย้งกับเราสมาคมเทียนหลงทำตัวเป็นศัตรูกันหรือไง กล้าทำร้ายรองประธานสมาคมเทียนหลงของฉันนั่นก็เหมือนกับไม่ให้เกียรติฉันหลงโชเฉิงใครกันวันนี้ฉันจะทำให้เขากระดูกแหลกฝุ่นปลิว เป็นเขาประธานก็เขานี่แหละที่ตีฉัน คุณ คุณเฉิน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  คุณเฉิน ประธาน คุณทำอะไรอยู่เนี่ย เร็ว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 รีบลุกขึ้นฉันจะช่วยคุณ ไปให้พ้น ลุกขึ้นมาพูดกันเถอะ พื้นเย็นนัก อ้าวขอบคุณคุณเฉินนัก คุณเมื่อกี้จะพูดว่า ต่อฉันยังไง ฉันไม่ได้ยินชัดเจนนัก คุณเฉินเข้าใจผิด เข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง อย่าพูดว่าคุณจะต่อต้านสมาคมเทียนหลง แม้ว่าจะให้ฉันยุบสมาคมเทียนหลง ฉันก็ไม่มีความคิดเห็น หลงโชเฉิง หลงโชเฉิงทำไมถึงกลัวขนาดนี้ ซานเหอเอ๋ย ครั้งที่แล้วก็เป็นแบบนี้ เฉินซานเหอพูดอะไร หลงโชเฉิงนี้ทำตามทุกอย่าง และยังให้เฉินซานเหอหนึ่งใบนำบัตร บอกว่าต้องการขอบคุณเขาสำหรับความกรุณาที่ไม่ฆ่า คนของคุณตะโกนเรียกร้องให้ทำร้ายและฆ่า นี่มันไม่ใช่การเข้าใจผิด มีเรื่องนี้เหรอ ให้ฉันจัดการ มีคนมา จับวังชีเหนียนคนนี้ สิ่งที่ไม่มีตาอย่างหมา ลากออกไปให้ฉัน ทำให้ขาของเขาหักทั้งสองข้าง ประธานขอชีวิตด้วยครับ ฉันทำคุณงามความดีให้กับสมาคมเทียนหลงแล้วครับ ตาจะเป็นคนนี้หรือเปล่า ในมือของเฉินซานเหอ มีบางอย่างของหลงโชเฉิง หลักฐานที่ถือเป็นจุดอ่อน ไม่ใช่หรอก ยังหลงโชเฉิงประเภทนี้ ผู้ทรงพลังที่เกือบจะถึงขั้นเบาตัน จะไม่มีความเสี่ยงที่จะถูกคนอื่นจับจุดอ่อนได้ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกคุณคิดมากไปแล้ว ซานเหอเอ๋ย เป็นคนที่เหมือนเทพเจ้าเลย หลงโชเฉิงแม้จะแข็งแกร่ง ก็ไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้ของเขา มันจะเป็นไปได้อย่างไร เฉินซานเหออายุเท่าไหร่นะ และพลังยังจะแข็งแกร่งกว่าหลงโชเฉิงได้อย่างไร คุณเฉิน เจียงยุนติ้งสิ่งที่ไม่มีตาอย่างหมานี่ มันไม่เคารพคุณด้วยหรือเปล่า ฉันจะทำให้ขาของมันหักทั้งสองข้างเหมือนกัน หลงโชเฉิงฉันบอกคุณนะ ตอนนี้ฉันเป็นคนของตระกูลเจ้าแล้ว คุณสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน คุณกล้าทำร้ายฉัน ตระกูลเจ้าจะไม่ปล่อยคุณไปหรอก ถ้าคุณเป็นลูกชายคนที่สองของตระกูลเจ้า คุณอาจจะยังระวังตัวกับฉันอยู่บ้าง เสียดายจริงๆ คุณก็แค่เป็นหมาข้างกายเขา คุณคิดว่าเขาจำเป็นต้องเพื่อหมาตัวหนึ่ง กับฉันต้องทะเลาะกันร้ายแรงไหม คุณทำกับฉันแบบนี้ เมื่อเจ้านายเจ้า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  เขาจะไม่ปล่อยคุณไปแน่ ประธานกลุ่มบริษัทโจ เจ้าโจเหวยเย่ คุณเจ้าของเจ้าโจ คนของสมาคมเทียนหลง แม้แต่ร่วมมือกับตระกูลเจียง ต้องการก่อกบฏต่อตระกูลโจ หลงโชเฉิงยังตีฉัน นี่ชัดเจนว่าเป็น ไม่ใส่ตระกูลโจในสายตา คุณเจ้าของเจ้าโจคุณต้องช่วยตัดสินใจให้ผม คุณเจ้าของเจ้าโจ สิ่งที่พี่ติงพูดนั้นเป็นความจริงทั้งหมด เฉินซานเหอและพวกเขา ชัดเจนว่าไม่ได้ใส่ใจ คุณไม่เห็นตระกูลโจในสายตาหรือ แม้แต่เรื่องเล็กๆยังทำไม่ได้ ไปไกลๆเลย ฉันจะจัดการ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาถึงการประชุมหาพันธมิตรของกลุ่มบริษัทโจของฉัน วันนี้กลุ่มบริษัทโจของฉันจะเลือกจากท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ เลือกหนึ่งคนเพื่อเป็นพันธมิตรกับตระกูลโจของฉัน รับผิดชอบอย่างเต็มที่ธุรกิจทุกอย่างของตระกูลโจในเมืองจิ้งไห่ คุณเจ้าของเจ้าโจโปรดเลือกผม กลุ่มบริษัทจินเหวยของเรายินดีที่จะเสนอ 1,000 ล้าน สนับสนุนตระกูลเจ้า ฉันฮงช่างเสนอ 2,000 ล้าน คุณเจ้าโจโปรดให้โอกาสเราในการร่วมมือกันนะครับ อย่างไรก็ตามเราไม่มีความคิดที่จะร่วมมือกับกลุ่มบริษัทเจ้า ดีกว่าที่จะออกจากที่นี่ ที่เต็มไปด้วยปัญหานี้ก่อน ทุกคนมาถึงแล้ว ถ้าไม่หาคนของตระกูลเจ้าเพื่อเอาดอกเบี้ยมาบ้าง ก็จะเสียเปรียบมาก แต่ว่า ฉันรู้สึกได้ถึงความจริงใจของทุกท่าน อย่างไรก็ตามหลังจากพิจารณาจากหลายๆด้าน เราตัดสินใจในที่สุดว่าจะให้กลุ่มบริษัทเจียง เป็นพันธมิตรร่วมงานกับเรา สัญญาของตระกูลเจียงอยู่ที่นี่ คุณทางตระกูลเจียงเป็นผู้โชคดีที่สุดในคืนนี้ ลงนามเถอะ คุณเจ้าโจ ตระกูลเจียงของเราขณะนี้ไม่มีความประสงค์ที่จะร่วมมือกับภายนอก คุณให้โอกาสนี้แก่คนอื่นเถอะ คุณคิดว่า ฉันกำลังปรึกษาหารือกับคุณหรือ สัญญาเตรียมพร้อมแล้ว นำมาให้ฉันดูสิ งั้นคุณก็ดูให้ดีๆสิ บริษัทลูกใต้กลุ่มบริษัทเจ้า ยุนติงอินเตอร์เนชั่นแนล ด้วยราคา1 หยวน ซื้อกิจการกลุ่มบริษัทเจียงแบบเต็มจำนวน หุ้น100%เงื่อนไขที่ตระกูลเจ้าเสนอ เท่ากับไม่ต้องใช้เงิน ได้รับหุ้นทั้งหมดของกลุ่มจริง มันไม่มีความแตกต่างเลย ทำไมจะไม่มีความแตกต่างล่ะ ไม่ต้องใช้เงินสักบาท ได้ทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลจริง นั่นเรียกว่าปล้นชัดๆ แม้ว่าตระกูลเจ้าจะมีอำนาจไม่มีใครเทียบได้ แต่ก็ยังปฏิบัติตามกฎหมาย10 ปีผ่านไปแล้ว คุณตระกูลเจ้า แค่เรียนรู้ที่จะเล่นสองหน้า จิงหวันหยุน คุณคิดว่าการที่คุณขับไล่ฉันออกจากกลุ่มจริง กลุ่มจริงก็จะเป็นของคุณ ได้มาอย่างง่ายดายแล้วหรือ บอกคุณไว้ว่ามันจะเป็นของฉันตลอดไป คุณตระกูลเจ้า ต้องการบีบให้คนตายหรือ อย่าห่วงไม่ถึงตายหรอก ทรัพย์สินคงที่ของตระกูลจริง เราจะเก็บไว้ให้ 1% พอให้คุณใช้ชีวิตต่อไป ถ้างั้น ฉันควรจะขอบคุณคุณ ฉันบอกคุณนะ ฉันจะไม่เซ็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรม สัญญามีตราประทับของตระกูลเจ้า แทนความตั้งใจของตระกูลเจ้าทางเหนือ กล้าที่จะขัดขืนตระกูลเจ้า คุณลองดูสิ ดูให้ดี อย่า คุณกล้า ความตั้งใจของตระกูลเจ้า ในสายตาฉันมันเป็นแค่เรื่องไร้สาระ ดูถูกตระกูลเจ้าหาตาย เจ้าเหวยเย่ไม่มากก็แค่ เป็นแค่สาขาข้างเคียงของตระกูลเจ้า ตอนนี้อายุเพียง30 ปี แต่กลับสามารถบรรลุถึงระดับของปรมาจารย์ใหญ่ นี่แหละคือพื้นฐานของตระกูลเจ้าทางเหนือ ของพื้นฐานแล้ว ปู่ช่วยเฉินซานเหอด้วยเร็วๆ คุณช่างโหดร้ายจริงๆ ทำให้เส้นเอ็นของฉันขาดหมด ตระกูลเจ้าข้างเคียงเป็นเพียงยอดฝีมือในระดับปรมาจารย์ ยังไม่เท่ากับมด ไม่คู่ควรที่จะตายด้วยมือฉัน ตอนนี้ตระกูลเจ้าสายหลักไม่ออกมา ให้สาขาข้างเคียงมาแทน ตระกูลเจ้าสายหลักออกมานี่ ลูกเขยตระกูลเจียงนี่บ้าไปแล้วใช่ไหม ทำลายหน้าตาของตระกูลเจ้า ทำร้ายสาขาข้างเคียงของตระกูลเจ้า ก็แค่นี้ก็พอ เขายังกล้าท้าทายตระกูลเจ้าสายหลัก เขากล้าได้อย่างไรกันนะ ดูท่าทางเขาก็ไม่เลว คาดว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังหนุ่ม ไม่เคยถูกสังคมตีบอกหัก แม้จะประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังหนุ่ม ก็ไม่ควรจะไม่มีสมอง อย่างตระกูลเจ้าทางเหนือแบบนี้ ยักษ์ใหญ่แห่งศิลปะการต่อสู้โบราณ สามารถท้าทายได้หรือ นั่นอาจจะทำให้ตายโดยไม่มีที่ฝัง แม้ว่าเจ้าเหวยจะเป็นเพียงสาขาข้างเคียงของตระกูลเจ้า ก็ยังแทนหน้าตาของตระกูลเจ้า คุณกล้าทำลายเขาได้อย่างไร และยังกล้าต่อต้านตระกูลเจ้าที่แท้จริง คุณรู้หรือไม่ ครอบครัวชาวโกรธม เราทุกคนจะต้องตายโดยไม่มีที่ฝัง เพียงแต่ตระกูลเจ้าเชื่อฉัน ถึงเวลานี้แล้ว คุณยังคงพยายามที่จะแข็งแกร่ง แม้ว่าคุณจะสามารถชนะปรมาจารย์ได้ แต่ปรมาจารย์ของตระกูลเจ้ามีมากมายเหมือนสุนัข คุณรู้จักความหมายของมันหรือไม่ เราไปกันเถอะ เรียกปู่และพ่อของฉันด้วย เราจะไปต่างประเทศด้วยกัน ถ้าไม่ได้เราก็เริ่มใหม่อีกครั้ง ทำให้ตระกูลเจ้าไม่พอใจแล้วยังคิดจะไป ง่ายอย่างนั้นเหรอ อย่ากลัว แม้ฟ้าจะถล่มฉันก็ยังรับมือได้ จนถึงตอนนี้คุณยังไม่เข้าใจความรุนแรงของสถานการณ์หรือ ซานเหอครั้งนี้จริงๆแล้วเป็นการกระทำที่เร่งรีบ จริงๆแล้วซานเหอไม่ได้ผิดเลยในเรื่องนี้ ตระกูลเจ้านั้นถือมีดวางไว้ที่คอของเราตระกูลเจียง แล้วถ้าเราไม่ต่อต้าน เราจะปล่อยให้พวกเขาแบ่งส่วนหรือเปล่า การต่อต้านตระกูลเจ้าก็คือ ตั้งแขนขวางรถ ภูเขาและแม่น้ำก็บอกไปแล้ว เขาไม่กลัวตระกูลเจ้า เขายังหนุ่มและมีไฟ คุณก็ไม่เข้าใจเรื่อง ตระกูลเจ้าแข็งแกร่งแค่ไหน คุณไม่ใช่ไม่รู้ พ่อคุณต่อภูเขาและแม่น้ำมีความเชื่อมั่นมากขึ้นได้ไหม ภูเขาและแม่น้ำก็เหมือนเทพบุตร และอีก เราก็ไม่ได้โดดเดี่ยวไร้ความช่วยเหลือ ประธานหลง ฉันคิดว่าเราต้องการพูดคุยกันอย่างจริงจัง คุณจิงเจ้าของบ้านคุณอยากจะพูดถึงอะไร ประธานหลง สไตล์การปกครองแบบเผด็จการของตระกูลเจ้า คุณคงจะรู้ชัดกว่าฉันใช่ไหม ตระกูลเจ้าเข้ามาตั้งรกรากที่จังหวัดใต้ ค่อยๆกลืนกินตระกูลจริงของเรา คุณคิดว่าผลลัพธ์ของสมาคมเทียนหลงของคุณจะดีขึ้นไปได้ถึงไหน คุณต้องการให้ฉันเป็นคนออกหน้า ไปเผชิญหน้ากับตระกูลเจ้าแทนคุณ เราเรียกสิ่งนี้ว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ประธานหลง เราต้องร่วมมือกัน จึงจะมีโอกาสรอดชีวิตเพียงเส้นเดียว ดี สมาคมเทียนหลงของฉัน ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปกับตระกูลจริง ต่อไป เราจะร่วมกันเดินหน้าและถอยหลัง ในสถานการณ์นี้ หลงโชเฉิง กลับเลือกที่จะร่วมมือกับเรา ต่อต้านตระกูลเจ้าด้วยกัน ดูเหมือนว่าหลงโชเฉิงนั้นฉลาดมาก เขาได้ทำการเลือกที่ถูกต้อง พวกคุณคิดจริง ๆ หรือว่า มีสมาคมเทียนหลงเพิ่มขึ้น ก็จะสามารถต่อต้านตระกูลเจ้าได้ ฉันจะโทรหาเจ้าอี้เสี่ยวตอนนี้เลย เมื่อเขามาถึง พวกคุณทุกคนต้องตาย เราไปกันเถอะ อย่ามีความขัดแย้งโดยตรงกับพวกเขา ฉันจะรอจนกว่าตระกูลเจ้าแท้ๆจะปรากฏตัว คุณทำตัวให้มีเหตุผลได้ไหม ใครกัน ในงานเชิญชวนผู้ลงทุนของตระกูลเจ้า จบสิ้น หนีไม่พ้นแล้ว อี้เสี่ยว สมาคมเทียนหลงและตระกูลเจียง ต้องการก่อการกบฏต่อตระกูลเจ้าของคุณ โดยเฉพาะเฉินซานเหอ เขากล้าทำให้เจ้าจงพิการ ใช่ครับอี้เสี่ยว เขาเลยไม่ใส่คุณในสายตาเลย เจ้าเหวยเอ๋อคนนี้เป็นขยะ แม้แต่ลูกเขยตระกูลเจียง ก็จัดการไม่ได้ จริง ๆ แล้วทำให้ตระกูลเจ้าเสียหน้าสิ้นดี พาไป เจียงหลงซาน ตระกูลเจ้าให้คุณเป็นสุนัข เป็นเกียรติของตระกูลเจียง คุณกล้าไม่รู้จักยกย่อง เกียรตินี้เราไม่สามารถรับได้ ตอนนี้ฉันมีสองทางเลือกให้คุณ หรือ ยอมจำนนต่อตระกูลเจ้าโดยไม่มีเงื่อนไข กลายเป็นราชวงศ์เจ้า ไม่งั้น ตระกูลเจียงจะถูกลบชื่อออกจากโลกนี้ ตระกูลเจียงหวังเพียงรักษาสถานะปัจจุบัน คุณกล้าไม่ให้เกียรติฉันเหรอ เราทำงานกันแบบนี้แหละ คุณกลับมาเสนอตัวเองขึ้นมา ตอนนี้ให้คุณคุกเข่าให้ฉันทันที ฉันอาจจะพิจารณา ให้คุณตายอย่างสบาย ฉันให้คุณมาตายที่นี่ ไม่ใช่ให้คุณมาอวดอ้างอำนาจ คุณอย่าทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้น ถ้าไม่อยากมีเรื่องกับเราก็ไปเถอะ ตั้งแต่ตระกูลเจาะเข้ามาอยู่ในเมืองจิ้งไห่ ตระกูลเจียงก็ไม่มีทางถอยแล้ว ความขัดแย้ง มันไม่สามารถประนีประนอมได้ตั้งนานแล้ว คุณพูดถูกต้องมาก
还真没错。
คุณคือเจียงว่านหยุนใช่ไหม ไม่แปลกที่เป็นสาวงามอันดับหนึ่งของเมืองจิ้งไห่ ชื่อเสียงไม่ได้มาเพราะโชค เจ้าชายเจ้าคนที่สอง ตระกูลเราเมย แค่อยากพัฒนาอย่างสงบในเมืองจิ้งไห่ ขอให้คุณยกมือขึ้นสูงๆ ไม่มีปัญหา ตราบใดที่คืนนี้คุณทำให้ข้าพเจ้าพอใจ ทุกอย่างก็จะคุยกันได้ ฉันแต่งงานไปแล้ว ขอให้คุณให้เกียรติฉันหน่อย ไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันจะช่วยคุณฆ่าเขาเสีย คุณต้องเชื่อฟังดีๆ ฉันสามารถให้โอกาสตระกูลเจียงอีกครั้ง โอกาสที่จะเป็นหมาครั้งหนึ่ง สิ่งของที่เหมือนหมา ยังกล้าที่จะยื่นมือไปหาภรรยาฉัน ดีเยี่ยม ชินซานเหอ ไม่รู้จักฟ้าสูงดินหนา กล้าที่จะต่อยแม้กระทั่งเออเศร้า คราวนี้เขาตายแน่ ก่อนหน้านี้ฉันยังกังวลจริงๆ จะถูกเจียงหวานหยุน คนต่ำช้าคนนั้นหลอกล่อ ตอนนี้ดีแล้ว เมื่อตระกูลเจ้าโกรธ ศพลอยไปพันลี้ หลังจากนี้ทั้งเมืองจิ้งไฮ้ก็จะเป็นของฉัน ติงเกอคุณเจ๋งมาก คุณกำลังตำหนิฉันที่กระทำอย่างรีบร้อนหรือ ฉันก็อยากจะต่อยเขา ต่อไปนี้เราจะร่วมกันเผชิญ พายุที่รุนแรงกันเถอะ พายุอะไรกัน คุณก็ยืนอยู่ข้างๆ ดูให้ดีๆ ฉันจะจัดการตระกูลเจ้าอย่างไร เออเศร้าคุณ โตมาขนาดนี้ยังไม่มีใครกล้าต่อยข้าคุณคือคนแรกยังมีตระกูลเจ้าสายหลักจะมาหรือไม่ถ้าไม่มี คุณตายก่อนเถอะยังกล้าที่จะอวดดีวันนี้ข้า จะทำให้คุณตายโดยไม่มีที่ฝังเศร้าควรจะยกโทษให้ก็ควรจะยกโทษโปรดยกมือขึ้นสูง เจียงหวันเห่าคนที่ข้าต้องการฆ่าคุณกล้ารับประกันคุณคิดว่าคุณเป็นดาบของตระกูลเจ้าหรือไม่คมหรือไงดาบของตระกูลเจ้านั้นคมแต่ซานเฮอเป็นลูกเขยของตระกูลเราตระกูลเราจำเป็นต้องปกป้องดี งั้นตระกูลเจียงก็ไม่จำเป็นต้องมีอยู่แล้วท่านรองเจ้านี่เป็นที่นี่ในจังหวัดใต้ขอร้องท่านรองเจ้าให้เกียรติฉันหลงโป้เฉิงสักหน่อยข้ามเรื่องนี้ไปเถอะคุณหลงโป้เฉิงในจังหวัดใต้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดเหี้ยมแต่ในสายตาของตระกูลเราคุณก็แค่สุนัขตัวหนึ่งถ้าคุณอยากปกป้องเฉินซานเฮอขนาดนั้นงั้นคุณก็ไปตายกับพวกเขาเถอะดีงั้นสมาคมเทียนหลงของฉันวันนี้ก็จะร่วมมือกับนายเฉินไปด้วยกันในทุกสถานการณ์แม้กระทั่งตาย ฉันก็จะทำให้พวกคุณตระกูลเจ้าเปื้อนเลือด แค่ไม่กี่อาจารย์ใหญ่ก็กล้าท้าทายต้องการปกป้องคนที่ฉันต้องการฆ่ามานี่ พวกเขาทั้งหมด รวมถึงเฉินซานเฮอฆ่าพวกเขาให้หมดเลย